ชาวราศีสิงห์ฮะดาวอังคารนะครับเขาย้ายวันที่ สิบแปด สิงหานะครับถึงวันที่ สาม ตุลาครับเงินจะเข้ามามากขึ้นนะฮะมีข่าวดีเรื่องเงินทองมีข่าวดีเรื่องของรายรับพิเศษพิเศษนะฮะแล้วก็มีโอกาสได้โชคลาภนะครับบางคนเขาว่าโชคลาภในที่ในที่นี้อย่าเพิ่งมองเป็นลอตเตอรี่นะมันเป็นโชคจากการทำงานนะฮะแล้วก็เป็นโชคจากเรื่องของคนช่วยเหลืออะไรเงี้ยนะครับแล้วก็มีโปรเจกต์ใหม่ๆงานใหม่เข้ามาด้วยนะครับทีนี้ฮะเดี๋ยวจะเจาะให้ฟังครับว่าดาวอังคารเนี่ยนะครับเขามีโอกาสนะครับเรียกว่ามีดวงที่เกี่ยวพันกับเรื่องของเงินทองเพราะว่าตอนนี้เขาไปอยู่ตำแหน่งการเงินของเรานะฮะเขาจะให้โชคให้ลาภด้วยนะครับ โดยเฉพาะนะฮะใครที่ช่วงนี้ดาวอังคารคือเทพแห่งความขยันนะครับช่วงนี้ขยันแล้วคุ้มอ่าใครที่แบบ ทำงานเหนื่อยก็งอกๆนะครับทุกวันนะฮะแล้วก็เงินก็ได้แค่นั้นอะไรเงี้ยนะครับยิ่งถ้าค้าขายจะเห็นภาพชัดเพราะว่า เงินมันผกผันนะครับยิ่งขยันหรือว่าเงินยิ่งแบบขายได้ดีเงินก็เข้าเยอะครับแปลว่าจากนี้ไปมันจะมีช่องทางการหาเงินในรูปแบบต่างๆมากขึ้นดาวอังคารความเหนื่อยนะครับเราอย่าเพิ่งมองว่าโชคฟุกๆมาจากเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับอังคารความเหนื่อยมันไม่ให้การเสี่ยงมันให้เรื่องของความเหนื่อยแล้วคุ้มค่าต่อความเหนื่อยนะครับแปลว่าถ้าสมมติว่าคุณเหนื่อยเนี่ยบางคนทำงานราชการทำงานรัฐวิสาหกิจนะครับเหนื่อยแล้วไม่เห็นมีอะไรเลยเพราะว่ามันไม่ได้เงินเข้ารายวันถูกไหมครับแต่มันได้เครดิตนะฮะในภาพลักษณ์ที่เราทำนะครับมันได้เครดิตจากผู้ใหญ่เขาเห็นคุณค่าคุณมากขึ้นเขาจะช่วยเหลือในเรื่องต่างๆนานากับเรามากขึ้นแล้วก็อาจจะมีการโปรโมทในอนาคตนะครับแต่ว่าช่วงนี้ไม่ว่าจะทำงานอะไรก็ตามจงเหนื่อยซะจงหาวิธีที่ทำให้งานมันหนักขึ้นนะครับ แต่ทีนี้ครับคุณไม่ต้องหาหรอกเพราะว่าเดี๋ยวถูกใช้หรือมีหน้าที่ความรับผิดชอบเข้ามาเองนะฮะเดี๋ยวก็มีเหตุปัจจัยผู้ใหญ่ โยนงานมาให้มีคนทาบทามงานไปทำไปช่วยงานเขาหน่อยสิอ่าหรือว่าอาจจะมีช่องทางการหาเงินในรูปแบบต่างๆนะครับที่เรารู้สึกอยากทำแล้วก็ทำแล้วมีความสุขนะครับก็จะเข้ามามากขึ้นนะฮะแสดงว่ามันต้องมีตังค์เยอะขึ้นนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่ว่า เหนื่อยอย่างเดียวมันไม่ได้ให้แต่แรงงานอย่างเดียวมันให้ตังค์ด้วยหลังจากที่เหนื่อยแล้วเพราะฉะนั้นช่วงนี้นะครับถ้าใครที่มีไอเดียความคิดอะไรที่อยากทำเป็นพิเศษอยากหารายได้หลายๆทางเป็นพิเศษอยากจะหาวิธีนะคะเอาเงินจากทางไหนก็ตามนะครับบางคนมีลูกหนี้นะฮะช่วงนี้ก็มีโอกาสตามลูกหนี้แล้วก็ก็ได้เงินนะครับแต่ผมมองว่าเอาแบบยั่งยืนนะมันเป็นงานมากกว่านะครับโดยเฉพาะใครที่สามารถรับงานพิเศษได้ก็จะมีเงินเข้านะครับในช่วงนี้เต็มที่ด้วยแล้วก็ถ้าใครที่มีโอกาสนะครับใครทาบทามหรือว่าใครชักชวนรับงานได้ก็รับนะฮะถ้าไม่ได้เกี่ยวพันหรือว่าไม่ไปคาบเกี่ยวกับงานหลักนะฮะห้ามทำงานที่มันซ้อนกับงานหลักครับคุณจะทำแบบนั้นไม่ได้นะฮะเพราะว่าเราต้องให้เกียรติในงานหลักด้วยนะครับแล้วก็ประการต่อมานะในเรื่องของ ดาวอังคารนะครับเขาเรียกว่าเป็นเจ้าเรือนนะครับเรือนภพสุภะนะครับก็มีโอกาสที่ จะได้ทำในสิ่งที่ต้องการนะครับมีบางทีคุณมีไอเดียอะไรต่างๆนานาที่คุณคิดไว้อยู่แล้วนะครับเอออยากขายของอยากลงทุนอยากจะซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนนะครับหรือว่าอะไรก็ตามที่คุณมีไอเดีย เคยคิดไว้ก่อนแล้วนะครับลองเอามาปัดฝุ่นแล้วดูซิว่า ในช่วงนี้จะปรับเปลี่ยนยังไงให้มันดูทันสมัยปรับเปลี่ยนยังไงให้มันเข้ากับยุคนี้ในสิ่งที่เราคิดแล้วอยากทำและอยากให้มันก่อให้เกิดรายได้พิเศษมันก็จะทำได้ดีนะครับแต่ว่าต้องบอกก่อนนะครับว่าไม่ใช่บอกโหทำปุ๊บแล้วมันจะเงินเข้าทันทีนะฮะ อะไรที่เริ่มต้นมักจะเหนื่อยแล้วก็ลำบากแล้วก็ฝืดๆก่อนเสมอนะครับเหมือนกับคุณค้าขายนะอยู่ๆไปค้าขายเลยที่ไม่มีประสบการณ์อะไรมาก่อนเลยเนี่ยมันก็ยากก่อนใช่ไหมแต่ว่าพอเข้าที่เข้าทางเข้ามือปุ๊บโอ้เงินค่อยเข้านะฮะฉะนั้นแปลว่ามันเป็นการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆได้นะฮะแต่ว่าให้อดทนในการทำสิ่งสิ่งนั้นหรือว่าพัฒนาสิ่งสิ่งนั้นในระยะยาวต่อไปด้วยนะครับแต่ว่า ข้อดีคือมันทำได้สำเร็จนะครับมันทำแล้วมีโอกาสเพิ่มขึ้นมาช่องทางโอกาสต่างๆนานาในการหาตังค์ในการสร้างผลงานพิเศษพิเศษมันเข้ามาพร้อมๆกันนะครับฉะนั้นก็เรียกว่าเป็นช่วงที่คนราศีสิงห์นะฮะเรื่องของเงินก็จะเข้ามามากขึ้นกว่าเดิมเรื่องของรายได้พิเศษก็เข้ามามากขึ้นมากขึ้นกว่าเดิมนะฮะรายได้พิเศษในในทุกแบบนะเพราะว่าบางคนอาจจะค้าขายบางคนอาจจะทวงหนี้สินนะครับ หรือบางคนอาจจะกู้ยืมนะก็มีโอกาสสำเร็จนะครับแล้วก็ช่วงนี้เหนื่อยแล้วคุ้มก็แปลว่าอะไรที่คุณเหนื่อยท้อนะครับหรือว่าอะไรที่คุณสบายใจในเรื่องในการทำอะไรก็ตามแปลว่าช่วงนี้สิ่งที่คุณทำทั้งหมดนะครับทั้งรวมเป็นกลุ่มเป็นก้อนชอบไม่ชอบนี่แหละมันจะสร้างไม่ผลงานก็เครดิตแล้วก็รวมแปลงสิเป็นสินทรัพย์เป็นตังนะฮะในเวลาต่อมาก็ได้นะครับจงยุ่งยุ่งต่อไปได้แต่ก็ดูแลร่างกายด้วยนะครับ ระวังอย่างหนึ่งคือช่วงนี้อารมณ์ร้อนนะครับอารมณ์จะร้อนอารมณ์จะแรง ดาวอังคารในเรือนของดาวพุธเนี่ยโอ้ปากแรงครับช่วงนี้จะพูดจาหนักหน่วงแล้วก็ไม่ค่อยเกรงใจใครนะฮะฉะนั้นมีสติดีๆฮะเดี๋ยวมันพานทะเลาะกับชาวบ้านก็ได้นะฮะให้สังเกตตัวเองดีๆช่วงนี้อารมณ์ร้อนอารมณ์แรงมีความเครียดมีความตึงสมองนะครับแล้วมันจะทำให้เราใช้วาจาแล้วทะเลาะเบาะแว้งกับคนอื่นได้ง่ายขึ้นนะครับแต่อย่างน้อยโอเคเงินเข้าแหละอย่างแรกนะแล้วก็อย่างที่สองคือโอกาสใหม่ๆก็เข้ามานะฮะอย่างที่สามคือแก้ปัญหาอะไรทุกอย่างได้ไวอย่างที่สี่คือช่วงนี้ขี้รำคาญคุณจะขี้รำคาญกว่าเดิมเยอะเลยครับจนเรารู้สึกได้ว่าเออเราเปลี่ยนไปในช่วงนี้นะครับสิบแปดสิงหาถึงสามตุลานะฮะเราอารมณ์ร้อนอารมณ์แรงขี้รำคาญหงุดหงิดง่ายพานจะทะเลาะกับคนได้ง่ายตาขวางนะฮะตานี่แบบเป็นปูเลยนะฮะ หมุนเป็นหลายทิศทางครับฉะนั้นช่วงนี้ระวังอารมณ์แล้วก็วาจาเป็นพิเศษนะครับเดี๋ยวคนใกล้ตัวเขาจะโดนเล่นงานนะฮะผลพวงมาด้วยต้องระมัดระวังนะครับแต่โดยรวมผมว่ามองว่าโอเคเงินเข้าโอเคแล้วนะแล้วก็มีโอกาสที่ใหม่ๆเข้ามาก็โอเคคว้าไว้นะฮะถ้าใครที่มีโอกาสอะไรใหม่ๆเข้ามานะครับอย่าปฏิเสธนะฮะถ้ามันไม่ได้คาบเกี่ยวกับ เรื่องของงานหลักนะครับ รับได้รับครับหาช่องทางพิเศษ แล้วก็หา connection ใหม่ๆ ก็จะได้ connection ใหม่ๆ เพื่อไปต่อยอดเงินทองในอนาคตได้ครับ ดวงดีขึ้นหลังที่ดาวอังคารย้ายเพราะว่าดาวอังคารเดิมเนี่ยมันทับ มันเหนื่อยมันท้อมันล้าช่วงเดือนสองเดือนที่ผ่านมาเยอะมาก แล้วมันจะค่อยๆ ผ่อนคลายคลี่คลายลงนะครับ ต้องบอกค่อยๆนะฮะไม่ใช่ว่า สิบแปดปุ๊บคุณจ้อง สิบแปด สิบเก้า ต้องดีไม่ฮะมันจะค่อยๆผ่อนคลายคลี่คลายในช่วงระหว่าง เนี่ยฮะช่วง สิบแปด สิงหาถึง สาม ตุลาเนี่ยในช่วงนี้นะครับ เรื่องดีๆ เรื่องสบายๆใจเริ่มเข้ามานะ โอเคครับ ขอให้โชคดีมีความสุขนะครับ เป็นกำลังใจนะครับ สวัสดีครับ